ชวบ อืม ได้ไหม ลดได้หน่อยได้ไหมฮะ พอดีผม มาจากรายการนี้เขามีงบให้ไม่ถึง สี่สิบ สี่สิบได้ไหม โอ้เท่าไหร่ฮะ สี่สิบเลยใช่ไหมอุ้ยใจดีมากๆเลยครับมาร้านนี้กันเยอะๆนะครับผม ได้อ่าเป็นแว่นนะครับ จริงๆเขาขายกันห้าเก้าแต่ว่าผมก็ขอต่อเขามาในราคาสี่สิบบาทครับผม ถือว่าคุ้มค่าอยู่ โอเคไปต่อ ยังไม่ได้กางเกงเลย
ตอนนี้เหลือสองร้อยแปดสิบแล้วก็เหลืออีกประมาณ ห้านาทีได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปร้านเดิม เดี๋ยว
สามสิบบาทเลยนะครับ สามสิบทุกตัวเลย
อันนี้ ผมใส่ได้ไหมอ่ะ มีวัดไหมครับเท่าไหร่ เป็นสีแดง ยี่สิบเก้าอ๋อใส่ได้ใส่ได้ งั้นผมเอาเอาตัวน้ำตาลอยู่ครับ ครับ ครับ
อันนี้ นี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะวันนี้งานสั่ง
อ๋อเป็นงานสั่งทำหมดเลย โอเคขอบคุณนะครับ
อันนั้น อันนั้น อันนั้นเป็นงานตัวเองแล้วกันแต่
โอเคเอาอันนี้เส้นหนึ่งครับเอาอันนี้ด้วยครับ
เก้าห้าเก้าแปดแปด
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ ผมวิ่งได้ไหมเนี่ย อ่ะ ขอเพิ่มเวลาได้ไหมอ่ะเราสามารถ stop เวลาได้ก่อนหรือเปล่าทุกคน
ใส่ได้ปะ เอ้ยเป็นแมวอยู่นะว่าไป
กางเกงนักเรียนถ้ารวมกับอันนี้ โอเค ผมยอม อันลดได้เท่าไหร่มั่งครับ
เฮ้ยนี่ถูกสุดๆแล้วนะเก้าสิบเก้าบาท
ลดได้ไหมมันเหลือแค่
มันเหลืออยู่ร้อยกว่าบาท
ร้อยสี่สิบ แต่ผมต้องเอาไป ซื้อทำ mission อื่นอีก ขอแปดสิบเนี่ย
อุ้ย เอาไปเก้าสิบ
เก้าสิบ
ขาดตัวเร็วๆเดี๋ยวทอนให้สิบบาท
โอเค อย่างน้อยก็เหลือห้าสิบบาท
ใส่ได้ใส่ใส่สวยแน่นอนขอบคุณนะคะ
ครับ ผมได้กางเกงมาฮะ กลับไปซื้อถุงเท้าเพราะจะกินถุงเท้าเรา สองนาทีได้กางเกงยีนนี้มาฮะ อันไหนเข้าดี เฮ้ยหมดเวลาแล้วเหรอ สวัสดีครับ อะ อะไรอ่ะยี่สิบห้าบาทไหมครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบบาท โอเค ผมจบที่นี่แหละ สร้อยนี้เท่าไหร่หรอครับ สามห้าหรอ อันนี้ลดให้หน่อยได้ไหม ผมมีแค่ยี่สิบห้าบาทเอง เฮ้ย ใจดีมาก มากนี่น่ารัก โอเค โอเค ผมครบละ เดี๋ยวกลับไปจุดรวมตัวกัน ไป
ของเราเสื้อมันไซส์ไม่เท่ากันอ่ะอันนี้ดีกว่า เออ อันนี้ตัวหนึ่งครับ เยี่ยส่งมาเลยครับ
ใส่ถุงให้พี่
ใส่ใส่ถุงไหมครับ ขอบคุณครับเหลืออยู่สิบสองบาทครับ
ได้ครบยังคะตามที่อยากได้
จริงๆอยากได้แว่นอีกอันนึงแต่ว่างบหมดแล้ว คือเดินจนลืมเวลาทุกคน นึกว่ายี่สิบนาทีนี่เยอะนะทำไมแบบเดินแป๊บเดียวจบแล้ว
ตัวนี้ต่อรองได้ไหมฮะ อุ้ย สะ มันสามร้อยหกสิบเลย ผมมีอยู่ทั้งตัวเลยนะ แค่สองร้อยสี่สิบ สองร้อยเหรอ ขอบคุณนะ โอ้อันนี้ตัวตัวที่ชอบเลย ดูชอบมาก เอ้ย ขอเปลี่ยนได้ไหมครับเป็นอันนี้
ได้
นี่เท่าไหร่
ตอนนี้เอาไปละห้าสิบ
โอเคครับ
ไปถูกไหม
เอ่มไม่ใส่กันเลยครับ ขอบคุณครับ อุ้ย คือเหลืออีกร้อยหนึ่งอะตั้งร้อยหนึ่งเลยนะ มีหมวกไหนราคาร้อยหนึ่งบ้างไหมครับ
โทษนะครับกางเกงตัวนี้ตัวละเท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่หรอ เออโอเคครับ โอ้ยเวลาไม่ทันแล้ว โอเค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  แล้วบีนี่ราคาตัวละเท่าไหร่อะ
บินบินนี่อ่ะ
เข้าไหม ซื้อมาก่อนแล้วกัน ไม่ใส่ช่าง
โอ๊ยได้ยังหนู
อยากได้อันแต่ตังค์ไม่พออ่ะ
คือใช้เงินหมดเลยเหรอเหลือสิบสองบาทเลยเหรอ
ฮะ
เหลือสิบสองบาทเลยเหรอ
สองบาท
เป็นเด็กที่ใช้เงินเก่งนะเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ยแต่มีเยอะก็ใช้หมดเหมือนกัน
นี่
อุ้ย
เฮ้ยผมคนที่สามเหรอ
ถูกแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณมาตอนเวลาหมดไปแล้วอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เวลาหมดไปเรื่อยๆแล้วเขากำลังติด
เรื่อยๆแล้ว
ลบคะแนนคุณไปเรื่อย
ก็จะหักคะแนน
หักแนน
ๆคุณเหลือตังค์เท่าไหร่
ศูนย์กางเกงผมเท่าไหร่ให้ทาย กางเกง
ร้อยห้าสิบ
อืม
สอง
ร้อยหนึ่ง
อืมต่ำกว่านั้น
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ต่ำกว่านั้น
คือหยิบให้ดูก่อนได้ป้าให้ทายสุ่มๆมันทายยาก
เอ้าโอเค
ร้อยเดียว
อืม
แปดสิบหรอ
สามสิบบาท
เฮ้ยรู้ได้ไง
ฮะ คือถ้ากางเกงสามสิบบาทใช้ตังค์หมดนี่คือมึงเก่งมากเลยนะ
โอมันนี่เหรอของผมก็เป็นลุคคลาสวินเทจคลาสสิก
คุณคุณรู้ตัวอะไรหรือเปล่าตอนนี้คุณทำอะไรผิดอยู่
รู้หรือเปล่า
คุณคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เขา
คุณเตรียมมาแกล้งผม
ไม่มีไม่มีเตรียม
คือคิดว่าคนเรามันต้องแกล้งกันตลอดเวลาเลย
ใช่
อ่ะคุณดูเวลาตอนนี้
นี่มาเป็นห่วง
เราเริ่มตอนกี่โมง
เก่ง
อ่า คุณรู้เปล่าว่าคุณโดนหักคะแนนไปเรื่อยตามเวลาที่คุณมาสาย
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
แล้วคุณมาสายไปสามนาทีสี่นาทีด้วยซ้ำ
จริงเหรอ
แต่ตอนนี้อีกสามคนเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เชื่อป่ะขอขอพนันเลยว่ามินจะมาคนสุดท้าย
ขอพนันเท่าไหร่
แต่ผมรู้สึกว่าคนที่มาคนสุดท้ายคือคือโทมัส
ฉันมาแล้วจ้า
กล้อง
คือกล้องเสร็จตั้งนานแล้วแต่แค่แบบคิดว่าทุกคนยังไม่เสร็จก็เลยเดินวนไปวนมา
ไม่ไม่แต่กล้องรู้เปล่ากล้องทำอะไรผิด
อะไร
กล้องดูเวลาตอนนี้กี่โมงแล้ว
เอ้า
ผิดทุกคนอ่ะ
เขาเริ่มกี่โมงอะครับ
เอาจริงใครมาถึงคนแรก
ก็คิดว่าเขาเริ่มกี่โมง
ฮะ
พี่พี่ถึงคนแรกวะ
เริ่มกี่โมง
ยืนคนแรกเลย
สองทุ่มทุ่มห้าสิบ
ก็บอกคุณทำอะไรผิดปะ
เขาคิดว่าเขาเริ่มทุ่มห้าสิบเหรอ
นี่กี่โมงอะ
เขาเริ่มกันตอนทุ่มสามสิบห้าผมมาก่อนหมดเวลาไอ้ซ้ำ
ผมเป็นคนที่ใช้ใช้เงินใช้เงินพอดีและเวลาก็พอดี
ไอ้นี่ตังค์เหลืออะไร
กล้องอะโชว์ให้ดูเลยกล้องเหลือเท่าไหร่นี่ก็ไปขอที่จริงไม่ที่มัน
กระเป๋ากางเกง
ที่กล้องอยากได้คือสองร้อยเก้าสิบบาทแต่กล้องบอกพี่เขาว่าผมเหลือสองร้อยหกสิบห้าครับเขาบอกโอเคให้สองร้อยหกสิบห้าบาท
ทำไมน้อยกันอ่ะ
ฮะคุณซื้อร้านไหนมาเนี่ย
อะไรมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยเหรอ
คุณมินคุณมินคุณมินคุณเข้ามาตรงกลางก่อนผมมีอะไรจะถามคุณ คุณรู้เปล่าคุณทำอะไรผิดไป
ทำอะไรผิด
คุณดูเวลาหน่อย
อ๋อแต่กี้เขาบอกว่าหมดเวลาแล้วแต่แวะได้อีกร้านหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
นั่น
ใครบอก
ใครบอกครับ
ใครเป็นตัวต้นเรื่อง
เอาละทันเรามากันทัน
ทันใช่
แล้วพี่โทมัสอยู่ไหนเนี่ย
เราเป็นคนสุดท้ายนู่นมาแล้วมาแล้ว คุณคุณเล่นบทผมเล่นบทผมเล่นบทผมไปแล้ว
รู้หรือเปล่าว่าคุณ
ผมไม่อยากเป็นผู้ร้ายช่วงเวลาสุด
โอ้ my god
คุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
ผมมาสายเหรอ
ใช่
เที่ยงคืนสี่สิบห้านาที
คนอื่นเขามาทันกันหมด
จริง
ๆคุณรู้หรือเปล่าว่าเราเริ่มตอนกี่โมง
อ่า
เราไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เลย
หนึ่งทุ่มสามสิบหก
ตอนนี้กี่โมงครับ
สองทุ่มสามสี่นาที
ผมเล่นไปกี่นาทีอะ
ประมาณ
เกือบสิบนาที
เกือบสิบนาทีแปดนาที
โอ้ my god ขอโทษครับ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ใช่คุณเมย์จะแก้
คือทุกคนเข้ามาทันกันหมดเลย
คือไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่จะแก้ได้ก็คือเสื้อผ้าที่ผมซื้อมา
โอ้โหแถมมาเดี๋ยวคุณซื้อมาเนี่ย
งั้นแสดงว่า
ซื้อมา
ต้องว้าว
แล้วคุณเหลือตังค์เท่าไหร่คุณเหลือตังค์เท่าไหร่
หมดแล้ว
ศูนย์เลยเหรอ
ศูนย์
ต่อเข้ามา
แล้วตอนนี้เราจะมา recheck ว่าแต่ละคนเหลือเงินเท่าไหร่ เริ่มจากฟอร์ดได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ซื้อสองชิ้น
สองเหมือนกันแต่ว่าหมดเลย
เหมือนกัน
ไอพี่เหลืออะไร
เหลือสิบสองบาททำไมเหลือเศษได้ด้วย
จริง
ส่วนผมก็บอแบครับไม่มีเลย
อ๋อ ผมก็บอแบครับผม
มีแต่กระดาษเปล่า ขอเงินหน่อยสิจ้า
ของผมก็
ของผมก็
เดี๋ยวบอกเราบอกนะเงินที่เหลือคือต้องเป็นอาหารเย็นของพวกเราทุกคนอะไรเงี้ย
อย่านะ
อย่า
ฉันรายการชอบเป็นอย่างนี้อยู่
รายการชอบมีเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยเออ
ไม่คือมันไม่มีเว้ยแต่พอพี่พูด
ตอนนี้ เราจะทยอยเข้าไปเปลี่ยนชุด
ฮะแล้วถามเรื่องเงินทำไมนะ ถามเรื่องเงินเฉยๆเป็น feel
เฉยๆเอาเป็น feel feel รีบอ่ารีบเปลี่ยนชุดเนาะทีละคนแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาเดินแฟชั่นโชว์กันด้วยกล้องนี้นะจ๊ะ
ครับผม
อุ้ยชุดแต่ละคน
ทุกคนเปลี่ยนไป
เฮ้ยทุกคนแบบเขาใช้ได้ว่ะ
ทุกคนดูมี taste แฟชั่นเยอะมากเลยครับ
มีสไตล์
ทุกคนดูมีสไตล์
ทุกคนเหมือนเป็นแบบ stylist and model
ฝั่งนี้ดู colorful มากเลยนะ
ตามเลยเนี่ย
คลาสแฟชั่นหนึ่งศูนย์หนึ่งสุด
โอเค เดี๋ยวจะให้พูดทีละคนมาอธิบายว่าทำไมต้องเป็นลุคนี้
ๆอ่า
เริ่มจากโทมัสก่อน
ครับจริงๆแล้วนะครับของผมนะครับก็คือผมกับน้องก้องอะครับก็เลือกเสื้อผ้าให้กันเองครับอย่างเช่นแบบเลือกเลือกมาให้น้อง
in detail ว่ะ
ใช่เพราะว่าแบบเออเห็นน้องเขาแบบเป็น way แบบชิลๆไงผมก็เลยแบบเฮ้ยอยากลองให้น้องเขาใส่เสื้อเชิ้ตบ้างอะไรอย่างงี้ก็แบบเห็นน้องว่าแบบชอบใส่เสื้อที่มีสีสีก็ซื้อเสื้อสีสีมาให้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะเข้ากับน้องดีแล้วแบบทีนี้นะครับที่แบบเห็นแบบชัดๆเลยโดดๆเนี่ยก็คือน้องหมาฮัสกี้เนี่ยครับก็ซื้อมา ยี่สิบ บาท แล้วก็น้องน่ารักมากรู้สึกว่าแบบเออเป็นแบบอ c เซสซอรี่อันหนึ่งที่แบบเก๋ดีครับรู้สึกว่ามีคนทำน้อยแต่ว่าผมผมเคยเห็นคนทำมาแล้ว ก็รู้สึกว่าเออถ้า
อ๋อสำหรับผมที่เลือกเซตนี้เพราะว่าที่บ้านผมไม่มีกางเกงสีเหลืองเลยครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบถ้ามาเดินอยู่ในแบบอากาศที่มันร้อนอย่างเงี้ยคือถ้าใส่กางเกงยีนบ่อยๆอ่ะมันจะรู้สึกแบบแน่นๆ
อ๋อลมมันโกกเข้าไปได้
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังระวัง
จะขึ้นไป
ลมมันโกรกขึ้นไปได้
ถึงกกน
นั่นสิ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ยกขาสูงเลย
ส่วนเสื้อคือผมเป็นคนส่วนตัวชอบแบบใส่ overfit อยู่แล้วก็เลยแบบเลือกตัวที่มันแบบ
เป็นคนส่วนตัวเนาะ
เอาแล้วตรงเนี่ยครับสร้อยคอครับ
อ๋อสร้อยคอคือผมมีอีโมจิเป็นหมีครับ ก็เลยเจอสร้อยคอที่เป็นรูปหมีพอดี
อ่า
เขาเรียนอ่าใช่ประมาณนี้ครับผม
ส่วนของผมเนี่ยก็คือเดินเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันเป็นเหมือนสถานที่เราเคยช้อปปิ้งมาอยู่แล้ว
อ่ะที่ที่เราคุ้นเคย
ที่ที่เราคุ้นเคย ไปต่อราคาแม่ค้าคนนู้นทีคนนี้ทีก็ได้มาเต็มตัวเลยฮะ
ลำบากนะ
เริ่มจากเสื้อก่อน
นี่
เสื้อเป็นวินเทจ
เป็นเสื้อยืด
วินเทจ
เป็นสไตล์วินเทจนะฮะ อันนี้ตัว เก้าสิบเก้า บาทต่อเหลือ แปดสิบบาท
โอ้โหกางเกงยีนขาดขาด
ใช่กางเกงยีนขาดแล้วก็ถุงถุงเท้า ยี่สิบห้า บาท
โอ้
อ่าสร้อย สามสิบห้า มั้ง
อ่า
ต่อเหลือ
จำไม่ได้
เสื้อตัวนี้
เสื้อเสื้อแขนยาว
แว่นแว่น
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
แว่นแว่น
แว่น ห้าสิบเก้า บาทแต่ต่อต่อเขาเหลือ สี่สิบบาท
เป็นคนใช้ตังค์เก่งมาก
จริงดีนะ
นี่มันมีกิมมิกนะคุณ ถ้ามันเกิดไม่มีแว่นตัวเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะไม่ complete look เลย
มันจะไม่ complete look
ลองถอดแว่น
คือจะไม่มั่นใจ
เขาไม่จะหายไป
แต่งตัวอะไร
เออ
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
ใส่แว่นเฮ้ยโอ้ยต้องให้ว่ะ
ให้จริง
อ๋อไม่ได้ใส่
แต่งตัวอะไรเนี่ย
อ่ะใส่ดาบสองหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ย
เรียกว่าไหน
โมเดล
ถ้าพี่พีทใส่แว่นเนี่ย
ไปเรื่อย
ก็จะมั่นใจเหมือนกัน
พี่ก็จะมั่นใจแต่พี่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่
ลองไหนลองใส่
พี่ต้องใส่แว่นแล้วล่ะ
จะช่วย
ดีๆหรอ
แต่พี่ว่าพี่ว่ามันไม่ค่อยได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลองถอดแว่นเดี๋ยวลองถอดแว่นดิ
พี่ว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่